คุณผู้ชมคะทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและภาคีเครือข่ายนะคะได้ทำการมอบรางวัลคลิปกล้องหน้ารถค่ะในโครงการอาสาตาจราจรพร้อมกับช่วยรณรงค์ขับขี่ตามกฎจราจรด้วยผ่านโครงการถนนปลอดภัยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทางด้านของพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์แจ้งอริยวงศ์รองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้แก่นายแพทย์แท้จริงสิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับคุณการดาวัฒนายิ่งสมสุขที่ปรึกษาฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนคุณสกลถาวรการประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กรสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์สวพ91คุณวีนาเสรีอรุโนหัวหน้าฝ่ายโปรดิวเซอร์สถานีวิทยุจสร้อยร่วมแถลงผลการขับเคลื่อนโครงการอาสาตาจราจรซึ่งเป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 แล้วนะคะโดยยังคงมอบเงินรางวัลให้กับเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถที่บันทึกอุบัติเหตุทางถนนหรือการกระทำผิดกฎจราจรที่เป็นเหตุการณ์สำคัญซึ่งสามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีหรือเป็นคลิปที่เป็นอุทาหรณ์ที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนเกิดการตระหนักรู้ในการขับขี่ตามกฎจราจรโดยในวันนี้มีการมอบรางวัลให้กับคลิปที่ได้รับการคัดเลือกประจำเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม 2568 รวมจำนวน 20 รางวัลด้วยกันเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน 100,000 บาทโดยบริษัทวิริยะประกันภัยเป็นผู้สนับสนุนในครั้งนี้ค่ะ พลตำรวจโทสำราญนวลมาท่านกล่าวว่าคลิปที่พี่น้องประชาชนส่งมานั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำโครงการอาสาตาจราจรร่วมกันกับมูลนิธิเมาไม่ขับบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดจสร้อยและสวพ91เพื่อเป็นโครงการรณรงค์เสริมสร้างวินัยจราจรโดยเปิดช่องทางให้พี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นตาจราจรส่งคลิปการกระทำความผิดกฎจราจรหรือคลิปอุบัติเหตุต่างๆบนท้องถนนจากกล้องหน้ารถหรือโทรศัพท์มือถือเพื่อเป็นพยานหลักฐานในการติดตามผู้ที่กระทำความผิดกฎจราจรมาดำเนินคดีตามกฎหมายรวมทั้งนำไปใช้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ขับขี่ตามกฎจราจรด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างในคลิปที่เกิดขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เป็นการมอบรางวัลของคลิปที่ได้รับการคัดเลือกประจำเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม 2568 รวมจำนวน 20 คลิปด้วยกัน โดยทางคณะทำงานของมูลนิธิเมาไม่ขับได้ร่วมกันคัดเลือก และมอบรางวัลให้เจ้าของคลิปดังกล่าว โดยมีบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดเป็นผู้สนับสนุนเงินรางวัล ซึ่งรอบนี้มีอุทาหรณ์จากการขับขี่รถที่ฝ่าฝืนกฎหมายจราจร ทั้งการตัดหน้าระยะกระชั้นชิด และการเปลี่ยนช่องทางเดินรถกระทันหันจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น เหตุการณ์จากคลิปเหล่านี้จะเป็นข้อเตือนใจให้พี่น้องประชาชนเคารพกฎหมาย และมีน้ำใจบนท้องถนนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับตนเอง และผู้ร่วมทางด้วยค่ะ
ครับก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ท่านถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับแล้วก็นำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนั่นเองครับแต่ละคลิปแต่ละเหตุการณ์หวาดเสียวทั้งนั้นเลยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรื่องของการขับรถใช้รถใช้ถนนก็ต้องใช้ความระมัดระวังตัวเราเองแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนร่วมทางก็จะได้เดินทางปลอดภัยนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเรียนท่านนายแพทย์แท้จริงสิริพานิช เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับครับ คุณการดา วัฒนายิ่งสมสุขที่ปรึกษาฝ่ายสื่อสาร องค์กรบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนครับ พลตำรวจโทอนันต์ศรีหิรัญ คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภา ผู้แทนจากจส.100และสภ.91พี่น้องสื่อมวลชนและผู้ที่รับรางวัลทุกท่านครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำโครงการอาสาตาจราจร ร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับ บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดจส.100และสภ.91เพื่อเป็นโครงการรณรงค์เสริมสร้างวินัยจราจร ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 4 โครงการนี้เป็นการเปิดช่องทางให้ประชาชน ส่งคลิปการกระทำความผิด กฎหมายจราจรและอุบัติเหตุบนท้องถนน เพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานในการติดตามผู้กระทำความผิดกฎหมายจราจรมาดำเนินคดี นอกจากนั้น บางคลิปยังสามารถนำมาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง และปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด สำหรับคลิปวิดีโอทุกคลิปที่พี่น้องประชาชนส่งมาร่วมในโครงการนั้น ทางสำนักงานแห่งชาติได้สั่งการให้สถานีตำรวจพื้นที่ ได้ดำเนินการตามกฎหมายโดยใช้คลิปดังกล่าวเป็นพยานหลักฐาน ในการดำเนินคดี และคณะทำงานจะร่วมกันคัดเลือกคลิป ที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญในแต่ละเดือน เพื่อมอบเป็นรางวัลให้กับเจ้าของคลิปดังกล่าว โดยมีบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดเป็นผู้สนับสนุนเงินรางวัล โดยวันนี้จะมีการมอบรางวัลของคลิปที่ได้รับการคัดเลือกประจำเดือนเมษาและพฤษภาคม 2568 ท้ายนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอขอบคุณประชาชนทุกท่านที่ร่วมส่งคลิปมาร่วมในโครงการอาสาตาจราจร และขอให้ทุกภาคส่วน ช่วยกันประชาสัมพันธ์โครงการนี้ อันจะเป็นการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างยั่งยืนต่อไป สำหรับรายละเอียดของคลิปต่างๆขอให้ทางคณะกรรมการนำเสนอต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ
ภาพลักษณ์นะครับตำรวจจราจรนะครับของศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีพลตำรวจโทนิธรจินตกานนท์นะครับท่านผู้บัญชาการศึกษาเป็นหัวหน้าคณะนะครับทำหน้าที่ในการ ตรวจสอบติดตามผลการดำเนินคดีตามกฎหมายของคลิปต่างๆที่มีการส่งมาเพื่อพิจารณารางวัลนะครับโดยรอบนี้จะเป็นของเดือนเมษาแล้วก็เดือนพฤษภานะครับรายละเอียดมีอยู่ทั้งหมด 20 คลิปแต่ทางคณะทำงานขออนุญาตยกตัวอย่างคลิปสำคัญที่ได้รางวัลแล้วก็จะเป็นอุทาหรณ์ในการปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับคลิปแรกของเดือนเมษายนครับคลิปที่ได้รางวัลที่1นะครับอันนี้จะเป็นกรณีที่มีการ เปลี่ยนช่องทางเดินรถกระทันหันนะครับแล้วก็เป็นการแซงด้วยนะครับในขณะที่รถอีกคันหนึ่งเนี่ยขับมาโดยถูกต้องทุกอย่างนะครับสังเกตตรงเลนที่สวนมานะครับจะมี รถบรรทุกวิ่งมาชิดซ้ายนี้โดยถูกต้องนะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็จะชิดซ้ายเช่นกันถูกต้องแต่จะมีรถเก๋งที่อยู่เลนขวาแล้วจะเลี้ยวซ้ายแล้วตีโค้งขึ้นมาแซงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการผิดข้อกฎหมายนะครับก็คือว่าปกติการจะเป็นการเปลี่ยนเลนกระทันหันด้วยอันที่1และการจะถ้าเกิดเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็ต้องอยู่ในเลนที่จะต้องชิดซ้ายสุดนะครับอันนี้ก็เป็นฝ่ายรถเก๋งที่เป็นฝ่ายผิดนะครับก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายแต่โชคดีครับที่ว่าผู้ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนักครับต่อไปเป็นคลิปรางวัลที่3ของเดือนเมษายนครับ อันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ตามโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องโครงการถนนปลอดภัยที่รณรงค์ให้ทุกคนสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับ เคสนี้ไม่ได้สวมหมวกนะครับก็เลยแต่ก็เคราะห์ดีที่น้องไม่ได้รับบาดเจ็บมากแต่นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการที่เราคิดว่าขับในเมืองหรือขับระยะทางใกล้ๆแล้วไม่สวมหมวกไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับความเร็วไม่ได้เยอะมากนะครับแต่เมื่อมีการกระแทกรถใหญ่ด้วยนะครับและทำให้ล้มหัวฟาดพื้นนะครับอันนี้ถือว่าเคราะห์ดีนะครับแต่ถ้าเกิดมีการสวมหมวกอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันอันตราย 100% เลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างว่าอย่าชะล่าใจนะครับแม้จะขับรถทางใกล้นะครับหรือขับในเมืองก็ต้องสวมหมวกนิรภัย ครับขออนุญาตข้ามไปดูในของเดือนพฤษภาครับ ของเดือนพฤษภาไปที่คลิปรางวัลที่2ครับ อันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์อีกอันหนึ่งของกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่กลุ่มไรเดอร์นะครับที่อาจจะมีความเร่งรีบนะฮะแล้วก็ใช้เลนผิดนะครับย้อนไปดูจะเห็นว่าปกติ มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ควรต้องขับชิดซ้ายนะครับแล้วเมื่อมาถึงทางร่วมทางแยกที่มีสัญลักษณ์ไขว้สีเหลืองเนี่ยก็เป็นปกติที่ต้องชะลอหยุดอยู่แล้วแถมมีรปภ.โบกให้หยุดด้วยจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันอื่นหยุดหมดแล้วเพื่อให้แท็กซี่เลี้ยวขวานะครับแต่คันนี้ออกมาเนื่องจากตัวเองวิ่งเลนขวาก็เลยไม่เห็นนะครับจริงๆมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งเลนซ้ายอันที่2ถ้าย้อนกลับไปจะเห็นว่า ตัวเองเป็นไรเดอร์แต่ก็ไม่สวมหมวกนะครับ อันนี้ก็ได้มีการคณะทำงานก็ได้มีสั่งการในเรื่องของแม้ว่าผลในเรื่องของการดำเนินรถชนเนี่ยจะไม่มีการติดใจเอาความ แต่ว่าเดี๋ยวคณะทำงานก็จะไปเร่งรัดในส่วนของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับที่ทำผิด 2 ข้อหาก็คือขับนะครับไม่ระมัดระวังแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยนั้นตัวเองขับขี่ในกลุ่มของรถขนส่งด้วยนะครับ ถัดไปครับเป็นรางวัลที่ 3 ครับ ของเดือนพฤษภา อันนี้ก็เป็นอีกอุทาหรณ์หนึ่งครับว่า ประชาชนบ้านเราอาจจะใช้จักรยานยนต์ในพื้นที่จนชินว่าเป็นทางลัดที่เราจะลัดไปตรงนู้นตรงนี้ได้นะครับ แต่เนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า1จักรยานเนี่ยย้อนศรมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ แล้วก็เฉี่ยวชนอันนี้คือโชคดีมากนะครับที่คุณผู้หญิงไม่เป็นอะไรมากนักนะครับ แต่คนที่เป็นอะไรก็คือไรเดอร์ที่ขับมาซึ่งไรเดอร์นี่ก็คือขับถูกต้องนะครับ แม้จะไม่ได้ชิดซ้ายสุดนะครับ แต่กรณีรถติดเนี่ยมอเตอร์ไซค์สามารถที่จะเลาะได้ แล้วก็ในความเร็วที่ไม่ได้สูงนัก แล้วเขาก็สวมหมวกถูกต้อง แต่จะเป็นทางฝ่ายคุณผู้หญิงที่ย้อนมาทำให้เฉี่ยวชนกันนะครับ เคสนี้ก็ได้มีการดำเนินการตามกฎหมายครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง 4 คลิปนะครับที่อยากรณรงค์ว่า ถ้าเราปฏิบัติตามกฎจราจรก็จะไม่เกิดความเสี่ยงลักษณะนี้ รวมถึงอยากเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ร่วมกันสวมหมวกนิรภัย 100% ตามโครงการถนนปลอดภัยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ทางคณะทำงานขอจบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ
ตามที่ทางมูลนิธิมองไปขับและบริษัทวิริยะประกันภัยรวมทั้งจสร้อยและสพ91เนี่ย ร่วมกันแล้วก็ ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นการที่จะให้ประชาชนเนี่ยส่งคลิปเข้ามา หลักการง่ายๆครับ คลิปไหนเนี่ยนะที่สามารถจะบอกได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะครับนะแล้วหลายๆเหตุการณ์นี่มันช่วยคนดีต้องชี้คนผิด นะครับไม่งั้นต้องมานั่งเถียงกันครับว่าคนนู้นผิดคนนี้ถูกหลายๆคลิปเนี่ยนะครับแล้วหลายๆคลิปก็เป็นส่วนที่ทำให้ตำรวจเนี่ยตามไปดำเนินการ เพราะว่ามีทั้ง ป้ายทะเบียนนะสีรถชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นทางเราก็คิดว่าถ้าทาง ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนร่วม ในการที่จะแจ้งเบาะแสผมใช้คำนี้ คือสำนักงานตำรวจให้ตำรวจประชาชนแจ้งเบาะแส เรื่องบ่อน เรื่องการพนัน เรื่องของยาเสพติดนะครับ แต่ว่ายังไม่มีกฎหมายในเรื่องของให้แจ้งเบาะแสการทำผิดบนท้องถนน ทางมูลนิธิได้ทำหนังสือถึงทางท่านนายกแล้วนะครับ ว่าขอให้มีกฎหมายออกมาในอนาคตเนี่ยนะครับ ว่าให้มีการแจ้งในลักษณะนี้และได้รับรางวัล นะครับ เหมือนกับที่แจ้งเรื่องของบ่อนการพนันกับเรื่องยาเสพติดนะให้ ทำกฎหมายขึ้นมา ทราบว่าตอนนี้ก็ ทาง รัฐบาล ยังยุ่งๆอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าหนังสือฉบับนี้นี่เขาส่งไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวทางมูลนิธิจะไปตามอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณทางสำนักงานตำรวจนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ให้ทางพวกเรานะทางวิริยะทางจสทางสภ.ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะลดความสูญเสีย ในเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเพราะเราคิดว่าถ้าทุกคน มาเป็นตาวิเศษบนท้องถนนเนี่ย นะแล้วถ้าทุกคนเนี่ยร่วมกันผมเชื่อว่าการที่คนจะกล้าทำผิดนี่จะน้อยลงและเมื่อทำผิดน้อยลงอุบัติเหตุก็จะน้อยลงด้วยขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ